ด้วยมโนปณิธานของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย ที่จะสร้างศูนย์รวมใจชาวพุทธทั่วโลกให้บังเกิดขึ้น หลอมรวมพลังศรัทธาของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย จึงได้ร่วมกันสถาปนาพื้นที่ธุดงคสถาน สองพัน ไร่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยการซื้อที่ดินตารางวาละ หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นเพียงทุ่งนาฝาโล่ง จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เริ่มต้นสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยพิธีกลั่นแผ่นดิน ในธุดงค์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่ยากจะลืมเลือน เมื่อคลื่นแห่งพลังศรัทธามหาชนได้หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ ณ บุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เพื่อมาร่วมสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ในงานธุดงค์ปีใหม่ กลั่นแผ่นดินครั้งแรกของโลก ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในการรองรับมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ให้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธนับล้าน นานนับพันปี รุ่งเช้าเมื่อแสงอรุโณทัยเรื่อเรืองจับขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก เหล่าสาธุชนพร้อมใจกันต้อนรับศักราชชัยแห่งความสว่างไสว ด้วยการทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้แทนมูลนิธิธรรมกายกล่าวรายงาน จากนั้นท่านประธานในพิธี กัลยาณมิตรอนันต์อัศวโภคิน กล่าวเปิดงาน ต่อด้วยพิธีอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เมื่อถึงเวลาสว่างของการสร้างมหาทานบารมี คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เดินด้วยกิริยาสงบสำรวมน่าเลื่อมใส เพื่อแปรแถวรับบาตร เหล่าสาธุชนผู้มีบุญต่างบรรจงใส่ถวายทานด้วยความเคารพ รู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานในมหาทานบารมีครั้งนี้อย่างยิ่ง เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหน จะเห็นแต่รอยยิ้มแห่งความปลื้มปีติใจ และเสียงสาธุการไปทั่วบริเวณ ภาคสาย พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนั่งสมาธิเจริญภาวนา กลั่นแผ่นดินเพื่อรองรับการประดิษฐานมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ศูนย์รวมใจชาวพุทธทั่วโลกนานนับพันปี ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า เมื่อคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธี เป็นการสวดสรรเสริญพระรัตนตรัยเป็นทำนองสรพัญญะ คณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำปฏิบัติธรรมรวมใจให้หยุดนิ่ง รองรับท่อทานแห่งบุญอันไม่มีประมาณในวันนี้ เมื่อถึงเวลาอันอุดมมงคล พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิประธานสงฆ์และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ได้อธิษฐานจิตแผ่นทองใส่ลงในเบ้าหลอม เพื่อหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และงานธุดงค์กลั่นแผ่นดินในครั้งนี้ ได้มีพิธีสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย หนึ่งพันจบ หลอมรวมพลังศรัทธาของเหล่าพุทธบริษัทสี่ให้เป็นดวงเดียวกัน ก่อเกิดเป็นอานุภาพอันน่าอัศจรรย์ ในการกลั่นให้เป็นแผ่นดินแก้วอันสว่างไสว รองรับการบังเกิดขึ้นของมหาธรรมกายเจดีย์อันสูงค่า ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายกราบไหว้ไปอีกนานนับพันปี
แต่องค์สมเด็จพระ
ทุกภาพในงานธุดงค์ปีใหม่กลั่นแผ่นดินในอดีต ยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันวาน ประทับใจกับภาพการอยู่ธุดงค์บนลานดินครั้งสุดท้าย ที่ย้อนนึกถึงครั้งใด ปลื้มใจทุกครั้ง ภาคภูมิใจว่า เรา คือหนึ่งในผู้สถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ให้สำเร็จ และเรา คือหนึ่งในผู้สร้างสิ่งอัศจรรย์ให้บังเกิดขึ้นบนผืนโลก นำมาซึ่งสันติสุขสู่ดวงใจมวลมนุษยชาติ ตราบนานเท่านาน